โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับข้อขอกราบสวัสดีนะครับโอเคครับท่านผู้ชมมีเหี้ยอะไรก็วันนี้ก็มาอยู่กับ Blox Fruits นะครับ ก็กับอัปเดตมังกรนะครับ อัปเดตใหม่ เป็นอัปเดตที่แย่ที่สุด พูดพูดต้นคลิปเลย ก็คือมันบอกว่าจะ rework มังกรใหม่ใช่ไหมทุกคนไม่ใช่ครับ แม่งทำผลใหม่ มันคือผลใหม่เลย ก็คือคนที่สำหรับคนที่เติมมังกรถาวรไว้นะครับ มึงไม่ได้ครับ มึงไม่ได้ใช้ผลเหี้ยนี่ที่ rework ใหม่ มึงไม่ได้มึงจะพูดทำเหี้ยอะไรว่า rework ไม่เข้าใจคือมันผลใหม่นะครับ เรียกว่าผลใหม่ได้มังกรของเราจะมาเป็นเหรียญเนี่ยครับสำหรับคนที่เติมไว้ ก็ ค่อนข้างที่จะเหี้ยพูดขอพูดนั่นแหละแอดแอดไม่หิวเงินซะส่วนใหญ่นะครับ บอกว่าเขาเขาใช้คำอ้างว่า เออ อันนี้เป็นผลตอบแทนนะครับสำหรับที่สำหรับที่อะไรนะ ที่เออพนักงานตั้งใจนะครับทำงานเราก็เลยจะทำการแบบเอามาขายส้นตีนนี่ก็ความสามารถของผมจะรีวิวเลยให้เหรียญทองนะสำหรับคนที่ได้ครับ เห็นข้างล่างไหมครับ สามารถเอามาเป็นส่วนลดของมังกรได้ครับ จากห้าพันนะครับ จะเหลือประมาณสองพันสี่นี่ครับ เราต้องไปเติมใหม่อีกแล้วเราต้องไปฟาร์ม mastery ใหม่ ใช่ว่ะ มันยังไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากครับแค่มันกว้างขึ้นไกลขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ อันนี้น่าจะเป็นแลกโมจิกับไฟน่าจะเป็นถาวรนะและถ้าคุณมีแล้วล่ะมึงจะเอาไปทำไม อืมนะครับ game pass ผมอยากจะถามแอดมินที่หมายเลยว่า คนที่ซื้อมังกรถาวรไม่มีทาง game pass อะครับนั่นแหละประเด็นคือ อันนี้อยากจะพูดโยรู้ครับเอาไปแลกไปก็ไม่คุ้มครับ ผมพูดตรงๆเอามังกรเอาผลมังกรเก่าไปเนี่ยไม่คุ้มครับแต่ถามว่ามังกรคนที่เติมมันหายไหมมันไม่ได้หายครับ เราสามารถกดใช้ได้เหมือนเดิมครับ แต่โมเดลครับนั่นแหละครับเป็นรูปแบบเหมือนเดิม ตอนแรกผมจะมาทำคลิปรีวิวครับ แต่หมดอารมณ์พูดตรงๆคือหมดหมดหมดอารมณ์มากคือผมไม่อยากฟาร์มเลยอ่ะผมพูดตรงๆคือไม่อยากฟาร์มต่อเลยเว้ยพักก็เดิน nerf ครับ ระยะครับให้สั้นลงระยะตีครับ แล้วก็ดาบเห็นเห็นดาบที่ถือครับ สวยนะ แต่ความความอะไรคืออะไรรู้ไหมทุกคน อ่ะดาบมอนเนี่ยคนดูนะครับตีได้ทีละตัวครับ ดาบดาบคือตอนนี้ปรับใหม่ครับ ตีได้ทีละตัวครับ คือเราจะไม่สามารถตีแบบเอาดาบไปตีหมูได้แล้วก็คือนั่นแหละครับ ผลพาแม่งแทบจะจะบอกไม่มีประโยชน์ก็ไม่ได้ครับมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าแบบตามตามที่เห็นครับ ถ้าดาบมันใช้ไม่ได้อะฟาร์มมันก็จะฟาร์มยากขึ้นนะ mastery มาตเตอร์อะไรไม่ฟาร์มจะยากขึ้นมากกว่าเดิมครับผม ในอัปเดตใหม่ก็นะครับทุกคน ก็รอรอเขามาแก้ว่าเขาจะแก้ไหมตอนนี้ก็โดนทัวร์ลงครับไปดูในนี้ได้ก็คือแบบมีแต่คนพูดถึงนะครับแอดมินคือเงียบหายไปเลยสำหรับอัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่แย่ที่สุดสำหรับผมสำหรับคนที่แบบ ผมไม่อยากจะพูดนะบอกตัวเองนะบอกบอกเองนะครับว่าจะ rework นะครับ แต่ทำผลใหม่ออกมาขายเหมือนหิวเงินนะครับ ไม่มีตังค์ให้ลูกอะไรมัน อาจจะด่าแรงหน่อยครับคลิปนี้ก็ก็คาดหวังนะครับโอ้โหอัปเดตตั้งแต่ต้นปีที่แล้วอ่ะคนคาดหวังนะเว้ยอันนี้มันจะปีใหม่แล้วทุกคนคาดหวังได้เล่นมังกรใหม่ผมรอตั้งแต่นู่นเลยนะรอนานมากทุกคนแล้วเวลเวลที่ตันก็น่าจะเป็นเพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีกร้อยนะครับประมาณนั้นเป็นหกร้อยหกร้อยห้าสิบหนึ่งประมาณนะครับแต่ก็นะครับตามนั้นอัปเดตนี้ก็มีเกาะเกาะเพิ่มมาใหม่นะครับ แล้วก็ quest นะครับไม่มีอารมณ์เล่นครับ เออพูดถึงเรื่องมังกรนะหมดไฟครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยครับขออภัยด้วยนะครับ ก็โอ้โหอดไม่ได้จริงท่านผู้ชมผมอดไม่ได้จริงว่ะก็ลาก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ